สวัสดีครับวันนี้ก็มา unpack นะครับ ขนมครับ มีคนใจดีส่งมาให้นะครับ นี่ ใจดีนะครับ ใจดีส่งขนมนี่เป็นขนมนะขนมศาสตร์เขมรนะครับ เขาเรียกว่าขนมตารางนะครับนี่นะครับ ก็ให้บอกบอกให้รู้ว่า ได้ผ่านวันศาสตร์เขมร วันแซนโฎนตามาแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็เป็นขนมเขมรนะครับ แล้วก็มีนี่อีกอันหนึ่งนี่ขนม นางนางเล็ดนะครับ ก็มีด้วยกันส่งมาหลายอันนะครับ ก็มา เปิดกล่องให้ดูครับว่า มีอันไหนบ้าง อันนี้น่าจะเป็นกระยาสารทนะครับ เป็นกระยาสารทส่วนอันนี้ คืออะไร อ๋อนางนางเล็ดเหมือนกันครับนางเล็ด นะครับ ก็ส่งมาให้ลังหนึ่งลังใหญ่ ๆ เลยครับ นี่นะครับไม่รู้เมื่อไหร่จะกินหมดนะครับ ก็น่าจะหลายวัน นี่ก็ใส่ไว้เหมือนเดิม นะครับ นะครับนี่ <laughs> ส่งมาถึงสมุทรปราการเลยแล้วนะนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ได้กล่องหนึ่งครับ เลยก็เลยทำคลิปให้ดูครับ <laughs> ว่ามีคนใจดีส่งมาให้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ